Touratech Phitsanulok คลิปนี้ขอเสนอ ตำนานบทใหม่ของสิงห์ทะเลทรายคันโก้ เปิดตัวมาเพื่อเป็นเอนดูโรแต่โอ้โห คันเบ้อเร่อ Ducati DesertX เปิดตัวกันได้สักพักมีแต่คนทักว่าหน้าตาอย่างกับมินเนี่ยน ออปชั่นล้นๆขนมาใส่จนใช้กันไม่หมดถ้าให้ร่ายจนครบกลัวคลิปจะยาว ออปชั่นจอสีโหมดการขับขี่มีเป็นมาตรฐานเบรก Brembo หน้าหลังสุดปังอลังการ quickshifter โรงงานทั้งขึ้นทั้งลงสมราคา IMU 6 แกนจะวัดเอียงวัดตะแคงก็มีมาให้ Traction ABS Wheelie Control ใส่เข้าไป Cruise Control นั่นไงเอาไว้ใช้ตอนขี่นานๆ เครื่อง V-Twin Desmodromic 11 องศาแรงม้าที่ให้มาจัดว่าล้น 110 ตัวแรงเหลือๆเกินใช้งาน โช้คหน้าหัวกลับประดับแบรนด์คายาบ้าขนาดแกนใหญ่มหึมาระยะยุบเหลือพรรณนาจะโดดเนินเหินทรายจัดไปไม่มีสะเทือน สุดท้ายนี้ราคาสุดเป็นมิตร 600,000 นิดๆจัดมาให้สนใจไหม ออปชั่นล้นเครื่องแรงเหลือเหนือกว่าใคร Desert X นั่นไงจัดมาไว้ท้าให้ลอง นี่แหละครับ Enduro แดนสปาเกตตี้จะทางดำทางฝุ่นก็วิ่งดีเพราะมันไปได้ทุกที่สุดแต่คนขี่จะพามันไปได้ คันใหญ่แล้วยังไง ไปได้มากกว่าใครก็แล้วกัน